มาแล้วครับเด็กวิ่งมานู่นแล้วครับ <laughs> ไม่มีที่จอดให้เด็ก เสื้อผ้าถูก สรรหาโดยพี่นิกหมีควาย
ได้
เออได้
ไม่ไง
เออก็ดูตัวไหนใส่ได้ก็ใส่
น่าจะได้
ตัวอื่น
สี่
นี่ไง มาแล้วเสื้อกันหนาวมาแจกครับ นี่ไงน้องผู้หญิงนี่ไงเออ น้องผู้หญิงใส่ได้
5 คน 5 คนผู้ชายของผู้ชายสอง
นี่เอาเสื้อกันหนาวให้ลุงพี่ผู้ชายคนใหญ่ด้วย
เมื่อกี้ว่ามีผู้ชายอยู่
ของผู้ชายปะ
ผู้หญิง ได้นี่ให้พี่ มาเลยทั้งหมู่บ้านมาเลยเลยเบาๆไป เออ
มาทุกวัน
มาเลยไปเลยเบาๆไป เออ ใครได้แล้วก็พอครับมาต่อคิวมาเลย ตัวเล็กตัวเล็กนี่ มีตัวเล็กมีครับ หนาวไหมครับกลางคืน
หนาวมากเลยค่ะ
แล้วนี่ให้เด็กๆ ใครยังไม่ได้บอกนะครับ
พ่อมือขอบคุณค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ นี่ ไหน พี่อยู่ข้างหลังเนี่ย ใครยังไม่ได้เนี่ย
คนเดียวแย่หมอ
มีได้ปะ
นี่มา
ได้ปะอ่ะ
ผู้ชายมาอีกคนนึง ผู้ชายมาอีกคนนึง
ได้ปะอ่ะ
เดี๋ยวไปเชื่อนะ
พอแล้ว ครบยังครบยัง ครบแล้วเนาะ โอเค
คนไหนคนแม่ค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยลงถ่ายไป
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อย